ไม่ใช่
เอ้า โทรไปยังไงยังตัดสาย
มันหอนแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาบ่หมุนบ่
ทำได้แล้วทำได้แล้ว ได้ปะ
เฮ้ย
ยูว่าสัตว์ นี่ปะวะ
อย่าเพิ่ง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 
สองรอบ
เอายังว่าจะพึ่งยังไง
เอ้ยเดี๋ยวทดสอบเฮีย
เออมีสองกล่องต้องมีสองกล่อง อะไร
สองมุมสองมุม
หนึ่ง สองสาม
เอาบ่ต่ำศอกว่ะ
เอาแม่ไหม
And action
มึง
เย้ย
ยิงเฮ้ยมันเล่นตัวผู้หญิงซื่อ
อยู่บ้าน
วอยิงมันมาเดินเป็นผู้หญิง
มันแล้วติ
อย่าไปคิดว่ามันเป็นผู้หญิงเขาสิ
บอกว่าถ้ามันไม่อยากนะเขาเลยไม่อยากขึ้นไป
อ๋อผมนึกว่ายังตัวเดียว เน่เน่โดดลงๆยินดิ เน่เน่เน่แล่นใส่เรา
นี่เราไม่
อุ้ยเกมแรกทูเกมแรกทูอย่าไปจริงจัง
กดแม่กดแม่
ตุ๊กตายางเอ้ยตุ๊กตาลม
อีกแล้ว ไปถ่ายคลิปรถด้วย
เบื้องจากดีๆแม่งกูหลอกมึงนึงแม่งมาหนาหลอกจริง
ใครมันดีเนี่ย
โอ้มันขายฟิล์มกระจกติดเหรอคนหลอกมัน
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ท่านหลอกหอด
นิดนึง
กำลังสีสุด
นิดนึง
แปะเลย
มันให้ มันให้ดีตีกัน
เมียนเรากลุ่มหัวมัน อ๋อ
แตกแตกแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
สเต็ปนั่นสเต็ป แกว่งแกว่ง
มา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 
อ๋อสงสารเด็กตาม
เพื่ออย่างอ๋ออย่างงูเพื่อประเดา
มันมาแล้ว
อ๋อไอโฟน11ไว้ไหน
เดี๋ยวกันเถอะ
เรียนเข้าไปแล้ว
แล่นไปแล้วแล่นไปแล้ว เออ ไม่คนหัวได้เลยเนี่ย มาหัวเดี๋ยวมันลุ่ม
บัตรการเว้ยผมเป็นฟังแดงเออเป็นวันฟังแดงนะแค่ ที่ได้20กูอยากชอบ
เดี๋ยวว่า
ลิตร
ไป
โอ้ยมันจะปี
ตอนนี้ 60% แล้ว ลิตรมันออก 60% แล้ว เนี่ย
มึงตัดตอนเลยมึงตัดตอนในความในโทรศัพท์
โทรศัพท์เอ้ยในคอมตัว
โทรศัพท์
ทางนี้
เลยตรงเลย
โทรศัพท์ป่าบ่
โทรศัพท์เฮ็ดได้
โอ้ยากกูบอกเลยโดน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 
โทรศัพท์มันเฮ็ดยากแกโดนอยู่เฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายจะโดน
บ่ในคอมไงเราโทรศัพท์ มันใช้เสียง
ถ่ายรถถ่ายรถถ่ายรถ ไอ้น้องมาเอากับพี่มาเอากับพี่มาเอากับ
บ่เมาครับขวดเหล้า ขวดเหล้า เครื่อง ช่วย ขวดน้อยขวดหนึง
เราหอนนี่
แต่
ดีบ่
อยากเป็นแม่นี่เห็น
มันก็
รถเคอรี่ รถเคอรี่ครับ
ถ้วยเดียวครับ
อย่าว่า ถ้วยเดียวมาหาคนครับ เออหัดบ่ดีโอ้ ไปสอนมา
มึงเกิดมาเด้อ
ขวัญ มาที่เรียก
ก๋วยเตี๋ยวครับ
มึงจักก็พูด
ถ่ายวิดีโอดิ
ผมเนี่ยเดี๋ยวเพิ่ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บ่เป็นหยัง
ไปเบิ่งเมนูไปเบิ่งเมนู
ก่อนเล่นกล่องเล่นไว้
วันนี้นะครับคุณแม่ก็จะทำเล่นกำจบนะครับเพื่อ
นั่น
ไปเบิ่งเมนูแหม
ใส่เมนู
เมนูในหมอ
อ๋ออ๋ออ๋อให้ก็ได้ นี่นะครับ เมนูนะครับ แม่ค้าน่ารักจัง
ถ่ายเอาอะไรมาถ่ายเอาแม่มัน
นี่ครับ เจ้าภาพ
เจ้าภาพไม่ได้กินเอา
อันนี้กับแม่บ้านเนี่ยครับ
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังล่ะนี่ เอาไปขายกันพวกเขาก็จ้างล่ามสวยพวกมีพวก
<laughs> ยูทูบเบอร์ครับ <laughs> อย่าว่า
เฮ้ย
จังไรสาวเดือแม่ออกมานี่เขาสิรักลักไทย
โอ้ยอย่าว่าหรอกครับ <laughs> อุ้มแลนเลยได้นี่
ลามาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวนะ
บ่ไปส่งไปได้เลยขึ้นรถไปได้เลย
อุ้มแลนเลยได้นี่ครับ
เก็บไว้แล้วที่
อย่าหัวซ่าครับ เมาครับ <laughs> อย่าว่า เท่าใดวะครับ
จักหน่อยก็ออกมา เอาแต่เหล้าก็ยังขวดละ 60 70 ลูกก็ยังกล้าซื้อเนาะ
เว้ย
แล้วก๋วยเตี๋ยวอิ่มท้องก็เหล้าพุ้นเนาะ 40 บาทหนึ่ง
ว้า อุ้มแล่นเลยเด้นี่ครับ เอา หยอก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 ครับ อย่าหัวซาคนเมาครับ
มาทำนี่ล่ะ วันนี้วางแผนกันไหม ตอนเช้าวางแผนกัน ตอนเช้า สู้ๆ ครูไปเข้าห้องน้ำ พอจอบไปเบิ่งครูเด้อ
แผนการมึงตั้งแต่น้อยๆ พุ่นเด้
มึงโทรไทย
ตอนน้อยๆ กูยังดีดกีตาร์อยู่เลย กูยังดีดลูกแก้วอยู่เลย
พ่ออันนั่นเนาะ บ่เคยซื้อได้ครูเลย พ่อก็ย่างเข้าห้องน้ำ กูย่างนำก้นเลย ห้าคนหกคนเนาะ ย่างมาหลังห้องน้ำ ทำท่าเยี่ยว ทำท่าเยี่ยวเนาะ โอ้ โอ้ ตันมา อีกสองคน
ย่างนำก้นหาหกคนนะ
อีกสองคนไปแอบเบิ่งอยู่ ไปส่องเบิ่ง ว้า สูเบิ่งนี่สูติ ครูแม่ก็หูหนวก บ่ได้ยินอีก บ่ได้ยินดอก เพิ่นตั้งบ่ฟังเฮาแหม เพิ่นว่าเฮามาเยี่ยวซื่อแหม เฮาไปส่องเบิ่งเกี่ยวว่านั่นเนาะ
มึงชอบทำนองนี้วะ ตำรวจ
โอ้ยสัตว์ มันนึกว่ามึงฟังอันนี้ ฟังเพลงตัวนี้
เท่านี้ล่ะ
เดี๋ยวนะวะ เดี๋ยว 60 เดี๋ยวนะ
เจ็ด 61
เออ ลืมต่ออย่าง
บ่ค่อย
มึงรายการข้าก็แม่ตาตีกูดิ
แม่ไว้ไปเต้นนะ ให้เจ้า
เอาไหม เอาไหม
บุหรี่เลย บุหรี่อยู่ไสก่อน
ฮะ บุหรี่นะ
เอาไหม มึงสิตัดเอาบ่ หม้อเลยเด้สู เชื่อมบ่เชื่อมก็เบิ่งเอาเด้อ แตกมานี่กูบ่รับประกันเด้อ
โอ้
เรื่องเก่า บ่ที่แรกเขาอ่านอยู่เด้เขาคิดว่ามันเป็นอันนี้ เฮ้ยใจเย็นแตกมัน เรียบร้อย
มันตี
ก้อยเบิดเบิด ก็จะเอิ้นขวาน
ตีนึกว่า
พาเลี้ยงคุ้มหัวบลุบลุบบับ
มึงสวดบ่เถือก
ที่ดีจังเลยเนาะ
พอเลี้ยง ปีขึ้นฟ้าเนี่ย กระบงปี
ไทยบ่ มันไทยบ่
เสียงอีหยัง
เสียงไก่เสียงกา
เสียงอยู่พูนน่ะ
เด็ดตีนะเรื่องที่
กูว่าพร้อมกัน
มีกันเด้อ มันนุ่มก็มีบุญมัน โอ้ยไปหา
โอ้บ่มีอดัมแม่งบ่ม่วนดอกอีหลี ตัวท็อปแล้วอดัม
อดัมตัวท็อป ท็อป 10
มึงสิอินดี้ปานใดก็บ่ส่ำอดัมแม่ง
มันคือมิดแท้ว่ะ ถอยหลักตั้งหลักอีกปะ
ตั้งหลักก็อย่าไปท้อ อยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวให้เขาเจ้าออกขบวนมัน
รถเขาห่มยังไง
เฮ้ย รถมึงยมได้บ่
นี่จะสิห้างรู้
ติดแมงถึงซาเล้งเนาะ
อินดี้กันนะกัน
เมาบ่เมา แม่เจ้าของบอกว่ามึงเป็นไผเออดิ
ใช่ยังสักอย่างกันไหม รถเฮียไหม
ใช่รถเฮีย
นี่
แม่นบ่
รับได้เลยนี่ฮะผม อ๋อ มันอยากนอนอยู่
โอ้ ที่รักจะไม่ได้กินเนาะ เอา
ไอ้นอนมันกอดเธอเนาะ
อ่ะ
อยู่หลาย
อยู่สี่คนครับ
ที่ใดเลย
กลุ่มนี้สี่ กลุ่มนั้นบ่เกี่ยว กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยง อันนั้นกลุ่มเสี่ยงแล้ว
ใช่เลย ฮัลโหลเธอ
ที่รักจะไม่ได้คิดจะนอกใจ
โอ้คิดฮอดแหมมาหาแหน่
ถึงเฮาสีดำแต่การกระทำเฮาสีชมพู
คิดฮอดแหม
เซ็กคอบ่
อ๋อท่านไม่อยากนอน
เฮ็ดเป็นบ่
อยากนอนกอดเธอ
คอเซ็กบ่ คอเซ็กบ่
หนัก
อยากนอนกอดเธอ
เลย
คอเซ็กบ่
จากกูนับถือ
อยากนอนกอดเธอ
อีกการหนึ่ง
วางทัน
มาแล้วหนีมาก่อนเลยว่าไง
คอเซ็กบ่
เครียดเลยเธอวาง โอ้บ่ทันได้อยากนอน
ได้ยินบ่นี่ครับ
อยู่แหม
ได้ยิน
ตกลงว่าคอเซ็กบ่ครับ
ยอมแล้ว
อ๋อเซ็กคอไหม
มาบ่สิไปรับ
ว่าไงครับ
เจ้าผู้เดียวนั่นล่ะ
มาลองกับตัวเองครับ
เฮ้ย อย่างนี้ต้องโชว์แล้วมั้ง คันโชว์นี่ไปอีหลีเด้นี่ แอดเฟซนี่
อ๋อแม่
ส่งโลมาเลย เอาเซ็กให้เบิ่งก่อน โชว์ให้เบิ่งก่อนว่ามันของแท้หรือของปลอม
นี่จริงไอ้เหี้ย
บ่ซั่นบ่กล้าไปอีหลีเด้
เห็นเฮาอยู่
มันเสียหลายอัน คันไปแล้วบ่ได้หยังนี่
เห็นเฮาอยู่ เห็นไป
โอ้จะเอาอะไรดอก
จากกูนับถือว่ามึงเป็นคนดีนี่เนาะ
โชว์ให้เบิ่งก่อนติล่ะ แอดเฟซเลย อ๋อ
แล้ว
แอดเฟซเลย อ๋อ โชว์ให้เบิ่งก่อนติ
จะไปหมดแล้วสมองสมอง
หน้าก็ยังบ่เห็นอยู่นี่
จำได้อยู่
เห็นแต่หน้า
แค่น้องก็มีเธอผู้เดียวนั่นล่ะ ฮักผู้เดียวเนาะ
จังใดจังใดก็ฮักเจ้าคือเก่าหั้นแหละ
สิฮักผู้ใดหั่นน่ะ
คือยอม
โอ้ยฮักผู้ใด
เอา เอา คันบ่ฮักน่ะอย่า เอาเซ็กทอยเลยก็ได้ เอา
ทอย
อีบ่แม่น
ซ้ำนี่ก็มา
มันก็ 4-5 โมงแหม
แม่นอยู่ ทุ่มหนึ่งก็เสียวดีคือหยังน่ะ เอาบ่
สู้เว้าเรื่องหยังนำ
นี่บ่กล้ารับดอก หัวแต่ทุ่มเดียวนึง
รับเป็นหยัง
แม่นอยู่
ลุกก็ได้ วันนั้นลุกก็ได้
พี่ฟังนอนไปใส่
เออ แม่น หัวแต่ 5 โมงนึง เอ้ย บ่แม่น หัวแต่ 4 โมงนึง
มันบ่ได้ต่อกันเด้
แม่น
จะ 5 โมงแล้ว
เฮ้ย 5 โมงแล้วบ่ เอาดีๆ เห็นหน้าก่อน เห็นหยังดีก็ดี เดี๋ยวไปหาเลยนี่
ได้ครับ
มันไกลเด้
อ๋อ เฮากล้าไปอีหลีเด้
กล้าไปแต่บ่กล้า
ขนาดไกลเฮาก็ไปมาแล้ว ไปซื้อรีสอร์ทมาแล้วนี่ กล้าบ่
ถ้าไม่แล้วไป
ขอนิดเดียว เฮาบ่ได้อัดหน้าจอไว้ดอก ขอนิดเดียว
ขอหยัง
ขอดูนิดเดียว
ใช่ก็ดู
ดูยัง
ดู
เอ๊ะ แล้วแต่เธอสิให้เบิ่งอะ
ส่องดูฮี
เฮ้ย เข้าอีก ใครอะ
โอ้ย จริงจังเลย จริงจัง
ขอดูใต้เสื้อหน่อยดิ
อ้า ไม่ได้นะ
อย่าว่า เฮ้ย เฮาบ่รู้จักกันอยู่แล้ว บ่เป็นหยัง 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 เฮาบ่ได้อัดหยังไว้ดอก
อุปกรณ์ มึงเสี่ยง มึงเสี่ยงเบิ่งผู้เดียวบ่ได้เลย
จั่งใดเฮาก็บ่รู้จักกันอยู่แล้วล่ะ เปิดโลด บ่เป็น บ่เสียหาย บ่เสียหาย บ่เสียหาย
มึงก็เปิดทำเขาเจ้าเมื่อกี้ล่ะ
เอาบ่ล่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงบอกเห็นหยังเขาปานนี้ โอ้ เจ็บ โอ้ย เอาเหล้ามาเพื่อน โอ้ย
พักกัน พักกัน
เอาเหล้ามา
ที่ใจร้ายดีแท้ ฮักคือเก่า คิดฮอดพร้อม มาหาเลย บ่มาติ อุ้ย หยังวะ
กูชอบมึง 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 แบบนี้กูแล้วเว้ย
อย่าครับ
จุกู
การมาเบิ่งกูเนี่ย
อย่ามันตกใส่เหี่ยวไอ้เหี้ย
เอาละครับ ที่นี่ก็คือโคกผีปลาหลอกนั่นเอง หรือว่าโคกผีเฮี้ยนนั่นเองนะครับ ที่นี่ผีเฮี้ยนมาก อันนี้ไม่ได้โม้ นี่คือตำนาน ถึงพวกเราจะกลัวแค่ไหน แต่เราก็มาทางนี้เพื่อเส้นทางที่ใกล้ที่สุด ถึงแม้ที่นี่ผีจะเฮี้ยนก็เหอะ แต่ถึงผีจะหลอกนะครับ แต่ผีก็ไม่ฆ่าคนนะครับที่นี่ ก็เอาแค่เป็นบ้าเฉยๆ แต่ไม่ถึงกับตายนะครับ แค่เป็นบ้าเฉยๆ นะครับ โอ้ย โอ้ โอ้